หลวงพ่อรวย ดังเพราะอะไร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถือว่าเป็นดินแดนที่มีวัดวาอารามมากมาย ตั้งแต่วัดเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จนถึงวัดที่ถูกนำมาบูรณะขึ้นมาใหม่ ทั้งนี้นอกจากวัดแล้วพระเกจิอาจารย์ของอยุธยา ก็ชื่อดังไม่แพ้กัน หนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่กลายเป็นที่นับถือ ของบรรดาญาติโยมทั้งในจังหวัดอยุธยา และทั่วประเทศเลยก็คือ หลวงพ่อรวยท่านเป็นใคร แล้วดังได้อย่างไร เราจะมาเล่าเรื่องราวของท่านกันในวันนี้ ประวัติส่วนตัวหลวงพ่อรวยเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เป็นที่หกในบรรดาพี่น้องทั้งหมดแปดคน เกิดที่บ้านตะโก หมู่สอง ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนเด็กนั้นก็มีช่วงชีวิตที่เหมือนกับเด็กธรรมดาทั่วไป ช่วยเหลือพ่อแม่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม นอกจากจะมีการเลี้ยงวัวควายไปด้วย การเรียนหลังจากอายุได้ สิบสอง ปี ด้วยสมัยนั้นการเรียนตอนในระดับที่สูงขึ้นเป็นเรื่องยาก เพราะยังไม่มีโรงเรียน ทำให้ท่านตัดสินใจ เดินทางเข้าสู่เพศพรหมจรรย์ ด้วยการบวชเป็นบรรพชาเป็นสามเณร ตอนอายุ สิบหก ปี จากนั้นก็ศึกษาด้านพระธรรมวินัย จนสามารถสอบนักธรรมตรีได้ จากนั้นก็ บวชบรรพชาเป็นพระสงฆ์เมื่อตอนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยมีพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์หรือหลวงปู่ชื่น เจ้าวาดวัดภาชีเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับสมณฉายาว่าปาสาธิโก จากนั้นก็จำพรรษาที่วัดตะโก ศึกษาทางด้านพระธรรมเพิ่มเติม สอบได้นักธรรมโท นักธรรมเอกตามลำดับ หลังจากรู้แจ้งในเรื่องดังกล่าวแล้วหลวงพ่อรวย ก็เดินทางไปศึกษากับเหล่าบรรดาครูอาจารย์เพิ่มเติม เพื่อเป็นการสั่งสมความรู้ให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ไปศึกษากับหลวงพ่อแจ่มวัดแดงเหนือ ที่นั่นหลวงพ่อรวยได้ศึกษาเรื่องราวของการทำวัตถุมงคล คาถาอาคม เวทมนต์ พร้อมทั้งสั่งสมบุญบารมีไปด้วยพร้อมกัน นั่นทำให้ท่านได้กลายเป็นผู้รู้แจ้ง ในการทำวัตถุมงคลมากมายในภายหลัง จุดหนึ่งที่ทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อรวยดังมาก น่าจะเป็นช่วงที่ท่านได้ออกจาริกธุดงค์ ได้พบกับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ จากนั้นก็รู้จักกันในระดับหนึ่ง แล้วก็แยกย้ายกันไปตามทางของตนเอง เรื่องราวที่จะเล่าต่อก็คือว่าในเวลาต่อมา ขณะที่หลวงพ่อคูณต้อนรับญาติโยมที่มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้เล่าว่าทำไม ไม่ไปหาท่านรวยด้วยล่ะ ท่านเป็นเลิศทางด้านคาถาวิชาไม่เป็นรองใคร ฌานท่านสูง การออกมากล่าวเช่นนั้นของหลวงพ่อคูณ เป็นการยืนยันฌานและความรู้ความสามารถของท่าน ตะคมได้เป็นอย่างดีทีเดียว กลับมาว่ากันที่หลวงพ่อรวย จุดที่ทำให้ท่านนั้นกลายเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง ของคนในยุคหนึ่ง นอกจากจะมีหลักการปฏิบัติที่งดงาม และเคร่งครัดตามพุทธศาสนาไม่มีเรื่องเสื่อมเสีย การทำวัตถุมงคลเป็นสิ่งที่ท่านถนัด ไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีมงคลทั้งหลาย เจิมรถขึ้นบ้านใหม่ พิธีมงคลสมรสท่านทำได้หมด ไม่เท่านั้นจากวิชาที่ได้ร่ำเรียนมา ท่านยังสามารถเขียนยันมงคล ทำวัตถุมงคลได้อีกด้วย โดยวัตถุมงคลของท่านนั้น ทำได้หมดไม่ว่าจะเป็น ด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีเป็นต้น วัตถุมงคลที่ท่านนิยมที่สุดก็คือ เลสข้อมือที่ท่านทำขึ้น ตามวาระต่างๆโอกาสสำคัญเท่านั้น และไม่เท่านั้นว่ากันว่า เลสข้อมือที่ท่านทำนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก หลายคนได้ประสบพบเจอเรื่องราว ที่ไม่น่าเชื่อกับตัวเองมาแล้ว หลังจากได้บูชาเลสข้อมือของท่านเอาไว้ติดตัว นี่จึงเป็นสาเหตุที่เสียงของหลวงพ่อรวย กลายเป็นที่รู้จักของศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศมาจนถึงทุกวันนี้ วัดตะโกหลวงพ่อรวย พระนครศรีอยุธยา วัดตะโกเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เนื่องจากเป็นที่จำพรรษาของหลวงพ่อรวยเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งเมืองกรุงเก่า วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยรู้จักกันอย่างกว้างขวาง จากประสบการณ์ต่างๆมากมายหลายด้าน และยังเป็นเกจิอาจารย์ที่มีจริยวัตรงดงาม ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดตะโก จนอายุครบอุปสมบท ก็อุปสมบทที่วัดตะโก เป็นพระนักพัฒนานำเอาความเจริญรุ่งเรือง มาสู่วัดตะโกมาตลอดหลายสิบปี พระครูสุนทรธรรมนิวิทย์ หลวงพ่อรวยปาสาธิโก หลวงพ่อได้มรณภาพลงไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิริอายุห้าปี เจ็ดสิบหกพรรษา ลูกศิษย์ได้เก็บสังขารไว้ร้อยวัน จากนั้นเมื่อเปิดหีบสังขาร วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่าสังขารหลวงพ่อรวยไม่เน่าเปื่อย จึงได้เก็บรักษาไว้ในโลงแก้ว เพื่อให้ลูกศิษย์และประชาชน ได้เข้ามากราบไหว้ในพระมหาธาตุเจดีย์ปาสาธิโก พระมหาธาตุเจดีย์ที่สวยงามประจำวัดตะโก เริ่มการก่อสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน โดยมีพระครูสุนทรธรรมวินิตและหลวงพ่อรวยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในพิธีวางแผ่นศิลาฤกษ์เป็นปฐมฤกษ์ในการก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งมีอาจารย์วนิดาพึ่งสุนทร ศิลปินแห่งชาติด้านสถาปัตยกรรมไทย ศาสตราจารย์บัญชาชุ่มเกษตร ดอกเตอร์องค์อาจ หุดากร อาจารย์ตะวันวีรกุล อาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรร่วมกันออกแบบ เป็นมหาธาตุเจดีย์ที่มีขนาดสูงใหญ่ โดดเด่นอยู่ภายในวัด พื้นที่โดยรอบปล่อยเป็นที่โล่งกว้าง ต้อนรับคณะศรัทธาสาธุชน ที่มากราบไหว้สังขารหลวงพ่อรวย เจดีย์มีสองชั้น ชั้นล่างเป็นฐาน เป็นห้องโล่งกว้างขนาดใหญ่ มีโลงแก้วบรรจุสังขารหลวงพ่อรวย เปิดให้กราบไหว้ได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น ส่วนชั้นบนเป็นเจดีย์ไม่อนุญาตให้เดินขึ้นไป พระมหาธาตุเจดีย์ปราสาทิโกเป็นเจดีย์ที่มีความสวยงามมาก โดยเวลาทำการก็เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หลวงพ่อรวยเป็นเกจิร่วมสมัยกับหลวงพ่อพูน วัดบ้านแพน หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว หลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้ หลวงพ่อสวัสดิ์วัดศาลาปูน หลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์ หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก ซึ่งแต่ละท่านเป็นศิษย์เอกของอดีตเกจิดังเมืองกรุงเก่าทั้งสิ้น มีวิชาความรู้ในศาสตร์ต่างๆและนำมาใช้ช่วยเหลือเยียวยา ทั้งจิตใจร่างกายของชาวบ้าน จนมีชื่อเสียงไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน สำหรับหลวงพ่อรวยท่านได้สืบทอดพุทธาคมมาจากหลวงพ่อชื่นวัดภาชีผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งสืบทอดวิชาพุทธาคมมาจากหลวงพ่อกรันวัดพระญาติ ผู้เป็นพระบุรพาจารย์ที่โด่งดังเลื่องลือ กิตติศัพท์ในอดีตจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งสืบสายพุทธาคมโดยตรงจากหลวงพ่อแจ่ม วัดเหนือ ที่เชี่ยวชาญวิชาอาคมโดดเด่น ในด้านเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรี ด้วยเหตุนี้หลวงพ่อรวยจึงได้รับการยกย่อง ให้เป็นพระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญครบเครื่อง สามารถทำได้สร้างได้ทุกสิ่งที่มีอาคมขลังศักดิ์สิทธิ์ เขียนยันได้ทุกรูปแบบประกอบพิธีพุทธาภิเษก มังคลาภิเษกรู้พิธีทางพุทธศาสนารู้พิธีพราหมณ์ รู้วิชาแพทย์แผนโบราณ แม้แต่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา ก็ยังกล่าวยกย่องถึงคุณธรรมล้ำลึกของหลวงพ่อรวย โดยท่านทั้งสองเคยร่วมทำจาริกธุดงค์แสวงหาเวทวิชาอาคมมาด้วยกัน เป็นศิษย์ร่วมครูอาจารย์เดียวกัน ตั้งพระมหาธรรมทศอดีตเณรแก้วลูกศิษย์หลวงพ่อรวย เป็นเจ้าอาวาสวัดตะโก ที่วัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพิธีแสดงมุทิตาจิต เนื่องในโอกาสที่พระมหาธรรมทศ ขันติพโลหรืออดีตเณรแก้ว ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดคนใหม่ แทนหลวงพ่อรวยปาสาธิโก อดีตเจ้ามรณภาพไป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่วัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี มีพิธีแสดงมุทิตาจิต เนื่องในโอกาสที่พระมหาธรรมทศ ขันติพโล วัดสามพระยาวรวิหารกรุงเทพ ท่านได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดตะโก โดยพิธีเชิญตาตั้งเข้าสู่พระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูป เจริญชัยมงคลคาถา เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นมีพิธีบำเพ็ญกุศลรับทักษิณานุปทาน เพื่ออุทิศถวายแด่พระมงคลสิทธาจารย์ หรือหลวงพ่อรวยปาสาธิโก อดีตเจ้าวาดวัดตะโกก่อนที่จะให้พระสงฆ์และคณะศิษย์เข้าแสดงมุทิตา สักการะจนถึงช่วงเย็น ทั้งนี้พระมหาธรรมทศกล่าวว่า เดิมตนเกิดที่อำเภอภาชี และตอนเป็นเณรก็ได้มาบวชที่วัดตะโก เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อรวย อดีตเจ้าวาดวัดตะโก จากนั้นได้ไปเรียนพระปริยัติธรรมเพิ่มเติมที่วัดสามพระยากรุงเทพ ก่อนที่จะได้รับความไว้วางใจจากพระผู้ใหญ่ เจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้กลับมาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดตะโก สำหรับแนวทางบริหารวัดจากนี้ จะยึดตามแนวทางที่หลวงพ่อรวยได้วางแนวทางไว้ เน้นงานด้านสาธารณสงเคราะห์ ส่วนสรีระของหลวงพ่อรวย ก็จะยังคงตั้งไว้ที่พระมหาธาตุเจดีย์ มงคลสิทธาจารย์ เพื่อให้ลูกศิษย์ได้เข้ามากราบสรีระของหลวงพ่อรวย โดยทุกปีจะมีการจัดงานบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงพ่อรวย ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี สำหรับพระมหาธรรมทศมีพื้นเพเป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้บรรพชาอุปถากหลวงพ่อรวยที่วัดตะโก ซึ่งหลวงพ่อรวยได้ตั้งชื่อให้พระมหาธรรมทศในขณะนั้นว่าเณรแก้ว ก่อนที่จะเข้าไปศึกษาพระธรรมวินัยที่วัดสามพระยา จนได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสามพระยา และเมื่อถึงเวลาอันสมควร ประกอบกับหลวงพ่อรวยมรณภาพ คณะสงฆ์กรรมการ ชาวบ้านวัดตะโก จึงได้พร้อมใจกันนิมนต์ให้ท่านกลับมาครองวัดตะโก เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงพ่อรวยสืบต่อไป โดยหลวงพ่อรวยถือว่าเป็นพระเกจิชื่อดังลำดับต้นๆของประเทศในยุคสมัยนี้ ซึ่งประชาชนทั่วไปทราบในชื่อหลวงพ่อรวยวัดตะโก เป็นต้นตำรับเลสข้อมือนำโชค ที่ท่านได้มรณภาพไปวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ